โอ้ สวัสดีครับ นี่มีของเล่นเต็มไปเลยไปหมดเลยอะ เรามาเปิดกล่องกันก่อนดีกว่า เป็น Transformer นะ นี่ ว้าว มันจะมีสองระดับนะที่ปรับได้ อันนี้เป็นตรงกลางนะ ระดับหนึ่ง ก็จะมีแสงไฟออกมาจากตา แล้วก็มีแสงไฟจากตรงนี้ด้วย ระดับสองก็จะเป็นแบบนี้ ประมาณนี้นะครับผม โอเค เรามาดูตัวนี้ดีกว่า เจ้ากอริลล่านะ นี่ มันมีเสียงเดินด้วยนะเนี่ย โอเคครับ เราดูนี่ อันนี้เป็นเจ้าสุนัข สีเหลืองนะตัวนี้ แล้วก็มีอีกตัวหนึ่งด้วยเป็นสีชมพู อันนี้เป็นไดโนเสาร์คอยาว เป็นไดโนเสาร์ที่กินพืชนะ อ้าว ไม่ติด อันนี้เป็นไดโนเสาร์หุ่นยนต์ เป็นม้าโพนี่ โอ้ย ตัวนี้ดีกว่า เจ้าช้าง จบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ บ๊ายบาย